แคว้นเย่ พ่ายแพ้แก่แคว้นอู่อย่างยับเยิน อ๋องกูเจี้ยนถูกจับเป็นเชลย ต้องรับใช้ศัตรูเยี่ยงทาส
องค์กษัตริย์ของข้าถูกบังคับให้คุกเข่า แผ่นดินของข้าตกเป็นทาส เราจะทนรับความขมขื่นนี้ เราจะนอนฟื้นลิ้มรสดี เพื่อวางแผน 10 ปี 20 ปี ไม่ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม การแก้แค้นของเราจะค่อยเป็นค่อยไป อดทนและเด็ดขาด
แผนการของเรา ต้องการอาวุธที่พิเศษที่สุด และข้าได้พบนาง ที่ริมแม่น้ำ ไซซี ข้ามีหน้าที่ฝึกฝนนางสำหรับราชสำนัก แต่ข้า กลับไม่ได้เตรียมใจของตัวเอง ข้าตกหลุมรักนาง ข้าสอนนางร่ายรำ ข้าสอนนางขับขาน ทุกบทเรียนที่ข้าสอน คือการลับคมดาบที่จะกอบกู้แผ่นดินของเรา และทำลายหัวใจของข้าเอง
เขามองข้า แต่เขาไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของข้า เขาเห็นเพียงนางรำของรางวัล ตุ๊กตาที่งดงาม เขาไม่เห็นเด็กสาวจากริมแม่น้ำหรือหัวใจที่เป็นของคนอื่น ทุกรอยยิ้มที่ข้ามอบให้คือหน้ากาก ทุกบทเพลงที่ข้าขับขาน คือคำอธิษฐานเงียบๆถึงบ้านของข้า สงครามของข้าเพิ่งเริ่มต้น และข้าจะต้องไม่แพ้
20 ปี 20 ปีแห่งความอัปยศ ขณะที่อ๋องฝูชัยกำลังดื่มสุรา เรากำลังลับดาบ ขณะที่เขากำลังฟังเสียงเพลง เรากำลังฝึกทหาร และบัดนี้ เวลาได้มาถึงแล้ว
เสียงกองทัพของบ้านเกิดดังกว่าเสียงดนตรี เปลวไฟเข้าแทนที่แสงเทียน ข้ามองใบหน้าของอ๋องฟูชัย เขาไม่เห็นศัตรู เขาเห็นเพียงสตรีที่เขารัก สงครามของข้าจบลงแล้ว ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่าน
ภารกิจของข้าสำเร็จแล้ว การแก้แค้นได้จบสิ้น แคว้นเย่เป็นอิสระ แต่หัวใจของข้ายังคงเป็นของนาง ในตำนาน บ้างก็ว่านางจมน้ำตาย บ้างก็ว่าข้าฆ่านางเพื่อปิดความลับ แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ข้าสละทุกสิ่ง ชื่อเสียง อำนาจ เพื่อพานางจากไป สู่ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ สองวิญญาณที่เป็นอิสระในที่สุด